แดดร้อนมากเลยเพื่อน
คนเยอะมาก
ไม่มีเลย ไม่บ้านนะดูแลที่นี่อ่ะ
อ่า
ที่มันพักเที่ยงนะ เขาโล่งถึง
ร้อนถึงไหนวะถึงหนู
ไม่รู้
อืมจะได้ออกไปยักทีมันร้อน เยอะ รีบไปถ่ายรูปตอนนั้นแล้วก็รีบ
ฮะ
รีบไปถ่ายรูปตอนนั้นแล้วก็รีบออกเอาซุ้มไหนนั่นถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไว้ดูให้ลูกถืออันนี้แล้วก็ไปถ่ายซุ้มดอกไม้นั่นน่ะซุ้มไหนก็ได้
เนาะ เนาะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เออของนนท์ร้านเดียวนั่นแหละตรงท่าน้ำนนท์อ่ะ ถึงไม่
ร้อนพี่น้องร้อนร้อนร้อนกระพือ มันประมาเลยถึงไงลูก นั่งก็นั่งก็ไม่ได้ร้อนแดดร้อน
คนเยอะมากทุกคน
อืม
คนเยอะจริง
ร้อนเพราะแอดจง เดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่กับลูกไว้เขาถ่ายสลับกันได้ ใจไหม จะวานใครให้ถ่ายรูปหมู่
ๆต้องเหรอ
ไม่บ่ายยังร้อน อะไรไม่
แล้วถ่ายสักรูปสองรูป พ่อแม่ลูก
บรรยากาศร้อนมากทุกคน
ไปอะไรตรงไหนแบบ
เยอะแยะมันเลย
อืม
คนเยอะแยะมันเลย
เยอะเยอะเยอะเลย หลายรุ่นไงเยอะ
เดี๋ยวคงไม่มาแล้วล่ะคงถูกหัวแล้วล่ะ
เอามา
ร้อน ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อยากมีอีกไหมล่ะ
ขอบคุณ
อยากมีอีกไหม
ขอบคุณทุกคน
นะ
ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชม
นั่นอะไรอ่ะมีใครมาไหม
ใช่ ไรไม่มีมีคนจอดให้
เออ
ไม่มีคนคุย
เหรอ
มีคนจอบดู จอบดู จอบดูจอบดู
ใส่น้องไต่จะไม่ได้อะไรช่วงบ่ายแล้ว
ไม่เป็นไร
อืม
จอบดูครับจอบดู
เนี่ยไปจะโทรถามเมื่อไหร่อะโทรถามเป็น เมื่อกี้บอกไหนก็ดีเนาะ ไม่มายินดีกับอย่าง เนาะ ยิ้มบอก อ่ะคุณนั่นได้ยิ้มมัน
พอไม่ไหน
ฮะ
พอไม่ไหน
ไม่รู้อ่ะ บอกไม่เอาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาเอาใบอะไรใบวุฒิอ่ะ